หยุดเลื่อนก่อน 3 วินาทีฟังให้ดี Toyota เพิ่งทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดยินดีต้อนรับกลับสู่ทวายช่องที่คุยเรื่องรถแบบตรงไปตรงมาไม่เวอร์ ไม่ขายฝัน และวันนี้สิ่งที่คุณกำลังจะได้ยินอาจทำให้คุณมองรถครอบครัวขนาดเล็กไปอีกแบบตลอดกาลนี่คือ Toyota Mini Ace Wagon ใหม่ และใช่มันมาพร้อมขุมพลังทั้งเบนซินไฮบริดและไฟฟ้าในลายเดียวรถคันเดียว 3 ทางเลือกแค่นี้ก็น่าหยุดฟังแล้ว บอกผมตรงๆ ครั้งสุดท้ายที่รถแวนเล็กๆทำให้คุณรู้สึกอยากรู้คือเมื่อไหร่ ใช่เลยนานมากแต่คันนี้ต่างออกไปเพราะ Toyota ไม่ได้แค่เป ดิดตัวรถครอบครัวราคาประหยัดธรรมดาพวกเขากำลังท้าทาย ทั้งตลาดลองคิดดูถ้าคุณอยากได้ความง่าย ค่าใช้จ่ายต่ำดูแลง่ายคุณเลือกเบนซิน ถ้าคุณขับทุกวันอยากประหยัดน้ำมันแต่ยังไม่พร้อมไปไฟฟ้าคุณเลือกไฮบริด และถ้าคุณพร้อมก้าวสู่อนาคตขับเงียบไม่ใช้น้ำมันเลย EV ก็รออยู่ตรงนั้นตัวถังเดียวกันพื้นที่เดียวกันแนวคิดเดียวกันแต่หัวใจต่างกันนี่แหละความฉลาดของ Toyota และนั่นคือเหตุผลที่ทุกคนพูดถึง เพราะในวันที่รถแพงขึ้นและซับซ้อนขึ้น Toyota กลับทำให้มันง่ายลงรถคันเดียวที่เข้ากับหลายชีวิตผมอยากถามคุณตอนนี้เลย ถ้าเป็นคุณจะเลือกอะไรเบนซินไฮบริดหรือไฟฟ้าคอมเมนต์มาบอกกันหน่อย Mini Ace Wagon ไม่ได้พยายามทำให้ดูแรง หรือสปอร์ตมันซื่อสัตย์ทรงกล่องหลังคาสูง กระจกบานใหญ่ประตูสไลด์ดีไซน์ที่บอกชัดว่ารถคันนี้เกิดมาเพื่อใช้งานจริงง่ายต่อการขึ้นลงง่ายต่อการจอดเหมาะกับเด็กเหมาะกับผู้ใหญ่ และเหมาะกับชีวิตประจำวัน เพราะสิ่งสำคัญกว่าความเท่คือความสะดวก และนี่คือรถที่คนจะใช้จริงทุกวันภายใน Toyota เลือกทางที่ฉลาดแดชบอร์ดกว้างหน้าจออ่านง่ายปุ่มควบคุมใหญ่ ใช้งานไม่ซับซ้อนเบาะนั่งเน้นความสบายไม่ใช่แค่สวยพอ เนื้อที่ศีรษะและขากว้างพอให้ทุกคนรู้สึกผ่อนคลายนี่คือห้องโดยสารที่คุณนั่งได้นาน โดยไม่อึดอัดคุณไม่ต้องการจอ10จอคุณต้องการของที่อยู่ตรงที่มือคุณคุ้นเคย และ Toyota รู้ดีมาถึงเรื่องเครื่องยนต์ เพราะนี่แหละจุดขายใหญ่เบนซินคือความง่ายซื้อขับดูแล ไม่ต้องคิดมากแค่เชื่อถือได้ในทุกวันไฮบริดคือจุดสมดุลไฟฟ้าช่วยในเมืองเครื่องยนต์ช่วยเมื่อจำเป็นประหยัดกว่า นุ่มกว่าถ้าคุณขับทุกวันในเมืองรุ่นนี้มันตอบโจทย์จริง ๆ และ EV คือก้าวต่อไปสตาร์ทเงียบออกตัวทันใจชาร์จที่บ้านไม่ต้องเข้าปั๊มรุ่นนี้เหมาะกับคน ที่อยากลดค่าใช้จ่ายระยะยาว และพร้อมเปลี่ยนและการที่ Toyota เอาไฟฟ้ามาใส่ ในรถแวนเล็กแบบนี้มันบอกชัดว่าพวกเขาอยากให้ EV เป็นของคนทั่วไป ไม่ใช่แค่รถแพงๆแล้ว คุณล่ะรุ่นไหนคือชีวิตคุณสิ่งที่ทำให้ Mini Ace Wagon น่าสนใจไม่ใช่แค่สเปคแต่คือแนวคิด Toyota กำลังบอกว่า เรารู้ว่าทุกคนยังไม่พร้อมเหมือนกันบางคนอยากได้แบบเดิมบางคนอยากได้ ทางสายกลางบางคนอยากเปลี่ยนและแทนที่จะบังคับคำตอบเดียว พวกเขาให้คุณเลือกเองนี่แหละที่อาจเปลี่ยนเกม เรื่องความคุ้มค่านี่คือสิ่งที่ Toyota ไม่เคยพลาด Mini Ace Wagon ถูกคาดว่า หาจะเปิดราคาที่ครอบครัวทั่วไปเอื้อมถึงไม่เวอร์ไม่ไกลเกินจริง และเมื่อคุณมองสิ่งที่ได้พื้นที่ประตูสไลด์ทางเลือกเครื่องยนต์ และชื่อ Toyota มันเริ่มดูเหมือนรถที่ทำให้คู่แข่งเริ่มกังวลลองนึกภาพคุณเดินเข้าโชว์รูมฝั่งหนึ่งคือรถเล็กธรรมดาพื้นที่แค่ประตูมือเครื่องเบนซินพื้นฐานอีกฝั่งคือ Mini Ace Wagon ประตูสไลด์พื้นที่เยอะเครื่องให้เลือกราคาใกล้กันคุณจะหยุดดูคันไหนนานกว่าคำตอบมันชัดอยู่แล้ว อย่าลืมว่า Mini Ace ไม่ใช่ชื่อใหม่ Toyota มีประวัติกับรถใช้งานจริงที่คนเชื่อใจรถที่วิ่งได้นานอยู่กับ ครอบครัวเป็น10 ปีรุ่นใหม่นี้ ไม่ได้เริ่มจากศูนย์มันสานต่อความเชื่อถือ และนั่นสำคัญมาก เพราะเวลาคุณซื้อรถแบบนี้คุณไม่ได้ซื้อความตื่นเต้น คุณซื้อความสบายใจ คุณซื้อรถที่คุณคาดหวังว่าจะสตาร์ทติดทุกเช้ารถที่คุณไว้ใจให้ลูก นั่งข้างหลังรถที่ไม่ทิ้งคุณกลางทางลองนึกภาพเช้าวันจันทร์คุณพาเด็กๆขึ้น รถประตูสไลด์ปิดเงียบคุณออกตัวถ้าเป็นไฮบริดรถไหลนุ่ม และเงียบถ้าเป็นเบนซินก็เรียบง่ายมั่นคง ถ้าเป็น EV ก็เงียบสนิทสบายๆทริปเดียวกันความสบายเหมือนกันแต่หัวใจต่างกันนี่แหละแนวคิดมินิสุดสัปดาห์คุณพัก ฮับบอกขนของจักรยานหรืออุปกรณ์หลังคาสูง ช่วยให้ทุกอย่างง่ายขึ้น คุณไม่ต้องฝืนรถคันนี้แค่ทำหน้าที่ของมันแล้ว ถามหน่อยแบบนี้ไม่สำคัญกว่าตัวเลขแรงม้า หรือบางคนบอกว่ามันดูดีเกินจริง แต่จำไว้นี่คือ Toyota แบรนด์ที่ทำให้ไฮบริดกลายเป็นเรื่องปกติแบรนด์ที่สร้างชื่อจากความทนเมื่อพวกเขาขยับมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ถ้า Mini Ace Wagon ทำได้ตามที่พูดมันอาจไม่ใช่แค่รถอีกคันแต่มันอาจกลายเป็นคำตอบหลักของคนที่อยากได้รถคันเดียวจบใช้ได้ทุกวัน และไม่แพงเกินไปคำถามสุดท้าย ถ้า Toyota เอารุ่นนี้มาขายในบ้านคุณด้วยราคาและทางเลือกแบบนี้คุณจะพิจารณามันจริงๆไหม มันจะมาแทนรถคุณได้หรือเปล่า หรืออาจเป็นรถครอบครัวคันแรกของคุณคอมเมนต์มาคุยกันถ้าคุณชอบการเล่าเรื่องรถแบบตรงไปตรงมากดไลค์กดติดตามออโตไวและเปิดแจ้งเตือน เพราะเราจะช่วยให้คุณมองรถไม่ใช่แค่เป็นเครื่องจักรแต่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณนี่คือออโตไวแล้ว เชื่อผมเรื่องของ Mini Ace Wagon เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น